สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้ นะ โอ้ นะคะ วันนี้เราก็ ดีใจนะคะกับป้าดาเนาะ นะป้าดานะคะ ป้าดาบอกว่าลุงช่าง ให้ป้าดาย้ายมาอยู่ห้องเก่าน้องวิว นะคะนี่นะห้องเก่าน้องวิวเนาะ เมื่อกี้ป้าดามาเก็บ ขยะหลังบ้านเนาะ นะมาเก็บขยะหลังบ้าน ป้าดามาทำความสะอาด โอ้มีพัดลม นะเนี่ยค่ะป้าดามาเก็บของเก็บอะไรแล้วนะพี่น้อง สะอาดสะอาดนะจ้ะ ก็เก็บความสะอาดเรียบร้อยนะพี่น้อง หลังบ้านนะคะ นะก็เมื่อกี้เจอนาเดียเนาะ ถามนาเดียว่า เดี๋ยวนาเดียก็จะได้ย้ายมา อยู่นะคะ ห้องใหม่แล้วนะคะจ้ะ นะเดี๋ยวป้าดาก็ เดี๋ยวก็รอช่วยป้าดาเนาะรอช่วยป้าดาย้าย นะคะย้ายมาอยู่ห้องน้องวิวนะคะอยู่ใกล้ๆกันพอดีแหละเขาเป็นเพื่อนกัน น้องเฟิร์นน้องฟาง น้องฟาง น้องนาเดียนะเขาก็จะได้อยู่ใกล้ๆกันเนาะ นะคะก็เห็นป้าดามาทำความสะอาดหลังบ้านแล้ว นะแล้วก็รู้สึกว่าจะทำความสะอาดข้างในบ้านแล้วเดี๋ยวรอเลิกรอยาม นะคะรอเลิกรอยามเนาะ นะคะก็เพิ่นก็จะได้ย้ายมานะคะเมื่อกี้เห็นตอนเช้าก็เห็นคุยกับแม่คำใสอยู่ นะว่าหาเลิกหายามเนาะจะได้เนาะ เดี๋ยวเราก็รอ ขนของช่วยขนของคนไรป้าดาเนาะนะคะ จ้ะเพราะว่าป้าดาเพิ่นจะทำครัว ไม่รู้ว่า ครัวเพิ่นก็บอกไม่เป็นไรตรงข้างๆก็ได้ ข้างๆเนาะ วางโต๊ะข้างๆนี่นะคะเป็นห้องเก่าแอดมินเต๋อแอดมินวิว นะคะ เพราะว่านาเดียก็เล่นอยู่กับพี่ฟางข้างในบ้านนะคะ ก็ปั๊มน้ำไว้ อันนี้ก็ เรียกว่า ทำความสะอาดเนาะเนี่ยยังเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นเอารถมาขน ขนไปไว้บนต้นโคนต้นไม้อะไรทางนู้น นะ โอ้ นาเดียออกมาแล้วนะคะ อ้าวนี่ นาเดีย
เสื้อใครวะเนี่ยเฮ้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 ย
นะนาเดียเดิน
เฮ้ย
นำพาไปบ้านใหม่ไปบ้านใหม่
แม่แม่ แม่ดูดูดูเสื้อเขาดูเสื้อเขา
<laughs> ป้าดาแฟมิลี่เสื้อป้าดาแฟมิลี่ด้วยเอา เป็นไงลูก
สรุปใครจะเป็นใคร
ดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยนี่ นะ นี่นะ เป็นไงลูก
ดีใจค่ะได้อยู่ข้างบ้านพี่ฟางด้วย
โอ้ <laughs> อยู่ใกล้บ้านพี่ฟางด้วย
ดีใจ
เนาะเพราะว่าอยู่ตรงนั้นมันใกล้มันก็ใกล้เหมือนกันนะลูก
ค่ะแต่มันขี้เกียจเลย
<laughs> เอามันขี้เกียจแค่ตรงนี้ถึงตรงนี้มันขี้เกียจ
ใกล้ไงเนี่ย
<laughs> นี่ก็เป็นห้องพี่วิวนะน้องวิวเนาะนะ ก็จะได้มาอยู่กับแม่ดา นาเดียก็จะได้มีที่นอนกว้างขึ้น มีที่นอนกว้างขึ้น อยู่ใกล้ๆพี่ฟางด้วย เมื่อกี้เห็นแม่ดามาเก็บ ทำความสะอาดทางด้านหลังแล้ว โอเคเนี่ยก็ประมาณนี้นะ FC น้องนาเดียก็บอกว่าดีใจเนาะเพราะว่าจะได้อยู่ใกล้พี่ฟางนะพี่ฟาง <laughs> โอ้อยู่ใกล้แอดมินน้อยด้วยนะนี่ เนี่ยเนาะโอเคโอเคลูก น้องๆก็มาเล่นด้วยกัน เพราะว่าต้องมีเพื่อนมีอะไรนะคะจ้ะ นะเพราะว่าน้องนาเดียก็ แม่ก็ทำงานอยู่ที่หนึ่งพ่อก็ทำงานอยู่ที่หนึ่งก็มาอยู่กับแม่ดา ก็มีฟางนี่ก็เป็นเพื่อนนะคะจ้ะเราก็ ช่วยกันดูแลไปเนาะ FC นะคะจ้ะ ช่วยกันดูแลน้องนาเดียไปให้ ถ้าเขาไม่มีพี่ฟางเนี่ยเขาก็เหงามากเลย นะก็เลยบอกว่าน้องฟางน้องเองก็พ่อแม่ก็ห่างไกลนะลูกนะอยู่กับแม่ดา นะเพราะฉะนั้นก็รักเพื่อนรักอะไรกัน ดูแลกันไปลูก มีอะไรก็แบ่งกันกินไปนะจ้ะ อันนี้ทำแล้วก็สะอาดโล่งเลยนะคะ สะอาดโล่งเลย เนี่ยยังไม่ได้เอารถมาโค้นเลยพี่น้องเอ๋ย บอกว่าจะเก็บก็ พอดีเมื่อเช้าสตาร์ทรถนั้นไม่ติดนะพี่น้อง ก็เลยยังไม่ได้มาเก็บสักที เดี๋ยวไปดูรถเข็นเนาะจะได้เอารถเข็นมาเข็นไป ไปไว้ตรงโคนต้นไม้ด้วยนะคะจ้ะ วันนี้ลุงช่างกับทีมงาน YouTube ก็ไปทำบุญ นะคะไปใส่ทอดเทียน นะทอดเทียนนะลุงช่างก็พาทีมงาน YouTube นะคะ วันนี้อาเรนก็เป็นประจำปีนะ FC มันก็ปวดท้องเนาะ นะคะแล้วก็ตื่นช้าลุงก็ไปแต่เช้า 6:30 นะตื่นขึ้นมาก็เขาก็ไปหมดแล้วนะคะจ้ะเราก็เลย ไม่ได้ไปค่ะนะ ตาเอโอ้พอฟื้นกินข้าว อ่ะ เอเราเห็นสองคนนั้นก็ทำอะไรกันเนาะช่างดำกับบ่าวมืดนะคะ ก็ทำอะไรอยู่ตรงห้องน้ำเนาะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่า วันก่อนบ่าวมืดก็เดินไป อีหยัง บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะพี่น้องเนาะ นู่นนะคะ นะเดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ครึ้มนะคะ โอ้เพิ่นเดินไฟเนาะ เดินไฟเดินไฟเนาะ บ่าวมืดเพิ่นเดินไฟนะ ที่ห้องน้ำนะคะ FC พอดีเราเดินมาเจอขวดน้ำแล้วก็เก็บนะคะพี่น้องเพราะสมบัติ นี่ค่ะสมบัติเรานะ เอา นะเราต้องเก็บสมบัติเราด้วยนะคะจ้ะ นู่นนะคะ บ่าวมืดกับ ช่างดำช่างดำเดินสายไฟเดินสายไฟนะพี่น้อง เดินสายไฟตรงห้องน้ำห้องน้ำนะเพราะว่าบ่าวมืดเองก็เก่งนะ เก่งในเรื่องของช่างเนาะนะคะช่างไฟก็เป็นก่อก็เป็นฉาบก็เป็นนะโอ้นะ FC เนาะเขาเรียกว่าเป็นช่างประจำ ทุ่งนาไปแล้วนะคะวังปู่นะคะ จ้ะเป็นช่างประจำวังปู่ไป อ่ะนี่นะคะ วันก่อนลุงช่างก็นี่เอาอันนี้มามัด นี่ค่ะเชือกมัด นะคะป้าทำไมมันออกลูกแบบนี้ล่ะ มันมีลูกมีเม็ดด้วยบ่นี่ นะคะนี่ นะเพิ่นก็มัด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 นะคะ พอลุงช่างเพิ่นดูแลต้นไม้ดีมากเลยนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มโตขึ้น นะอันนี้ก็ตัดออกนะคะ นี่ค่ะตัดออกเล็มออก นี่นะโอ้กล้วยก็สวยเนาะโอ้ดูต้นมะขามพี่น้องอีกไม่กี่ปีคงจะได้กินแล้วแหละ นี่นะคะกล้วยสวยมากเลย นี่พี่น้องกล้วยสวยมากเลยบ่อึดบ่อยากโอ้พี่น้องเห็ดแดงออกเต็มเลยค่ะพี่น้องพาเราได้เก็บเห็ดแล้วค่ะพี่น้อง โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้มาเจอเห็ด แดงเห็ดแดงเก็บเลยค่ะพี่น้อง เก็บเลยเก็บอู้ FC กรีดอยู่ผู้เดียวนะพี่น้องกรีดอยู่ผู้เดียวปาดงาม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  โอ้ยเราได้เจอผู้เดียวบ่นี่ โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องมีอีกไหมโอ้นี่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  อุ้ยอันนี้มันแห้งแล้วพี่น้อง มันแห้งแล้วนี่นี่นี่ นี่มันแห้งแล้วพี่น้องนี่โอ้อันนี้เก็บได้อยู่อันนี้เก็บได้เก็บได้อยู่ มีอีกไหมมีอีกไหม นี่นี่นี่พี่น้องนี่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  ปาด อันนี้เหี่ยวอันนี้เหี่ยวเอาออกเอาออกเอาออก เดี๋ยวเอาต้องเอาไม้เขี่ยเอาไม้เขี่ยไม้เขี่ย อุ้ยไม่มีอุ้ยนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่ นี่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 พี่น้อง ว้าย ว้าย อุ้ยออกเต็มเลย ออกเต็มเลยพี่น้อง นี่นี่เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย นี่ปาด ได้ถ้วยหนึ่งพอดีเลยพี่น้อง โอ้ นี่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 ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมพี่น้องว้าย เห็นคนเดียวกรีดคนเดียวพี่น้อง ไม่มีใครอยู่ เดี๋ยว ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเราจะหาเห็ดได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ปาดมีอีกไหมนี่มีอีกไหม ป้าพี่น้อง โอ้ยมันขึ้นแดงมาเลยค่ะพี่นะมันขึ้นแดงมาเลยค่ะ เนาะ กะว่าจะมาดูกล้วยนี่ค่ะกล้วยดูสิโอ้นะคะดกมากๆเลยนะคะแต่ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาเจอเห็ด นะเดี๋ยวเราเปิดดูก่อนเผื่อมันออกทางนู้น นะคะ พี่น้อง นี่กองใหญ่มาเริ่มเลย ได้กองหนึ่งถ้วยหนึ่งพอดีเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ทุกคน ขำตัวเอง <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย